ไอ้ Super Chat อะ
ให้ อ๋อมีแล้วเหรอ
ใช่สิพวกเรามันไม่ดังเหมือนพี่นี่
มัน
เนอะใช่
ไอ้สิ
ไม่
ไหม
พี่ไม่มั่นใจว่ามันขึ้นเพราะอะไรอะ แต่บอกของพี่มันมี top fan ด้วยแล้ว Super Chat มันขึ้นเพราะอะไรนะ
ก็ พี่ดังแล้วไง
ดังแล้วเหรอ โนพี่จะไม่ลืมนะหมาพี่ก็จะไม่ลืมเราพี่จะไม่ลืมทุกคนเลย
เนี่ย
เดี๋ยวใจว่ะ
โน มึงกับกูอะรุมมันอยู่นะเว้ยไอ้เหี้ย
ก็จริง
เป็ดมันเป็น
บัญชีรหัสมึงก็อยู่กับหลวน
เหยื่อ
<laughs>
<laughs> เออ
เราจะไปเลยไหม
เปิดแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นไลน์กันหรือยัง ไปเลยไหมล่ะไอ้เขียวพร้อมยังอ่ะ
แป๊บนึงกูยังไม่ได้ขึ้นเลยเย็ดแม่กูกำลังจะขึ้น
<laughs>
เฮ้ย หลวนเอ้ยเดี๋ยวพี่จะเอา ไพ่ไปดูดวงด้วยเตรียมป้าดูดวงเคพี่หน่อย
เฮ้ย ฮะ
รับดูดวงฟรี
เพราะ แป๊บนะ กูเจอ top fan แล้วโอเคมี
ได้มีแฟนด้วย
มันน่าจะเป็นอัปเดตของไอ้นี่มัน
อัปเดตไหนปะ
เออมันน่าจะเป็นอัปเดตใหม่ เสียว
เสียว
ๆอ่ะอยู่ดีๆมันก็ขึ้นไลฟ์อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ไลฟ์ที่กูตั้งแป๊บนึงนะ
อ้าว ไม่มืออาชีพเลย
เอ้าเสลอจังเลยไอ้แค่นี้
เดี๋ยวดราม่าไม่ใช่เราอย่าด่ากันเราต้องรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีชุมนุมลูกเสือจับมือพัน
ไม่ค่ะกูจะด่ามึง
ลูกเสือเขาจับมือขวายื่นมือซ้ายมาจับปืน
ยื่นมือซ้ายมา
เรีย
ให้มัน
ชักว่าวให้มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น หมาเรียนการอาชีพนี่มีลูกเสือไหมหรือไม่มี
<laughs> มีตอนปีหนึ่ง
ปีเดียวเหรอ
แต่คือออนไลน์ไงก็เลยไม่ต้องเข้า
ลูกเสือออนไลน์
เขายกคลาสทั้งปีอ่ะ
ลูกเสือออนไลน์เรียนยังไง
ได้เวลามาเชือกแล้วล่ะผูกปม
ไม่เขายกคลาสทั้งปีการศึกษา คือไม่ต้องไปเรียนเลย
ขี้เกียจสอนนะ น่าจะขี้เกียจสอน
ไม่คือมันออนไลน์มันสอนไม่ได้ แล้วคือเก็ตปะว่า
กูรู้สึกเป็นเด็กมีปม
ทั้งสายทั้งวิทยาลัยอ่ะ
น่าดีนะ
อืม มันเป็นแบบชั่วคราว
แป๊บนะกูเผลอไปกดอะไรไม่รู้เป็นตารางอะไรของมันไม่รู้ว่ากูปิดไม่ได้
กด
อ้า
ซ้ายสุดที่เป็น
ว
editor
ไม่มืออาชีพเลย
เตือก
กดซ้ายสุดที่เป็น editor อ่ะอ๋อเออเนี่ยคอมแฟน
อ๋อโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขึ้นไลฟ์ผิดเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใครขึ้นอะไรผิดอะไรไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มา พี่ไปเติมน้ำแข็งกับโค้กก่อน
เขาไปเติมเขาไปเติมของว่ะ
เออเขาไปเติมของว่ะแย่ว่ะแย่
อ่ะโนมีโอกาสไปเติมยาเก2 นาที
อืมอืมไม่ทัน
อืม อืม
ไม่ตลก แต่ก็แอบขำอยู่นะครับ
ปรับ